สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ที่โทรเข้ามานะคะ คุณพี่ add ไลน์ไม่ได้ add ไลน์นะ ถ้า add ไลน์นะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะเน็ตแคปเดี๋ยวแคปสแกน QR code นะ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมานะ stop หน้าจอนะคะ stop ที่หน้าจอนะคะ แล้วก็สแกนเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน QR code นะคะ พี่จ๋านี่ค่ะ หรือว่านะคะกดตรงเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดตรงเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0890416008 นะคะนี่ค่ะ กด stop ไว้เลยนะ กดหยุดได้เลยนะคะ กดหยุดนะคะ แล้วก็เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ มาเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน QR code นะคะนี่ค่ะ เป็นวิธีการ add ไลน์ที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็นะเนี่ยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ให้ชมในทางช่องทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะนี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายผ้าขาวม้านะคะ ที่นุ่มใช้ตัดเสื้อนะคะนี่ค่ะ จะเป็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเงินนะ ออกน้ำเงินนะคะ มีอมม่วงด้วยนะนี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดด้วยครีมนะคะ นี่คือสวยมากเลยนะคะ ผ้านะคะ เนื้อผ้าฝ้ายพรีเมียมนะคะ เนื้อหนานุ่มนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะนำไปตัดเป็นเสื้อผ้านะคะ หรือว่านะคะ คุณลูกค้านะ มีคุณลูกค้าซื้อไปสวมใส่นุ่งอาบน้ำนะคะ หรือว่าใช้เป็นผ้าเช็ดตัวก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นสีกรมจะเป็นเฉดเข้มนะคะ จะมีกรมมีเทานะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะนี่ค่ะ จะเป็นกลมนะคะ กลมมีน้ำเงินนะคะในตามเฉดสีนี้เลยนะคะนี่ค่ะจะเป็นสีที่2นะคะ จะเป็นเฉดกลมนะคะนุ่มจะเรียกตามเฉดแล้วกันเนาะนี่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเฉดฟ้าค่ะ ฟ้านี่สวยนะคะเนี่ยค่ะ ฟ้านี้เลยนะคะนี่ค่ะให้ดูตรงว่าตรงเชิงเป็นแบบไหนนี่ค่ะ นี่ผืนนี้สวยค่ะ ตัวนี้นะคะ ผืนใหญ่มากๆเลยนะ หน้ากว้าง100เซนติเมตรเลยนะคะ ดูสิหน้าผ้ากว้างมากๆเลยนะคะ100เซนติเมตรนะคะ พี่ๆจ๋านี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพี่ชมทางผ่านนะคะ ช่องทางนะคะ ช่อง YouTube ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะนี่ค่ะนะ 0890416008 นะคะ หรือว่า add ไลน์นะคะ MALI0416 นะคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเฉดฟ้านะคะ ก็จะมีเฉดม่วงด้วยนะเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ในผืนเดียวกันเนาะตัวนี้ก็สวยนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ นี่เฉดฟ้านะคะ เฉดต่อไปนะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็นเฉดสีส้มรุ่นนี้ค่ะ สวยนะ มีส้ม มีฟ้านะคะ ดูสิ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นี่นี่สวยค่ะ ให้ดูตรงเชิงด้วย ผืนใหญ่นะคะ หน้ากว้างนะคะ100เซนติเมตรยาว200เซนติเมตรนะคะ ตัดเสื้อไซส์ปกตินะคะ SM นะคะ SM นะคะ34 32 34 36 ใช้ผืนเดียวพอนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าที่อก 38 40 42 44 ขึ้นไปนี่ต้องใช้ 2 ผืนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นเฉดส้มนะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ผืนไหนยังไงก็ทักเข้ามาได้เลยนะ เราจะอัปเดตให้เรื่อยๆตลอดนะคะ เพราะว่า ผ้าตัวนี้มันจะมีแค่สีละ3ผืนนะคะคุณลูกค้าทักเข้ามาใครทักมาก่อนก็ได้ก่อนเนาะแล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวนุ่มก็จะ อัดเป็นคลิปวิดีโอให้ชมอีกว่ามีสีไหนอะไรยังไงนะคะเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวรอบนี้เนาะรอบอัปเดตนะคะประจำวันที่17กันยายนนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเหลืองเขียวเหลืองเขียวชมพูนะคะตัวนี้จะเป็น3สี3เฉดนี้เลยค่ะนี่เฉดนี้ก็สวยค่ะเหลืองเขียวชมพูค่ะอันนี้ก็สวยค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะเอาตัวนี้ก็บอกมาได้เลยนะคะเฉดเหลืองนะคะคุณลูกค้านะคะชอบเฉดไหนนะทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่มจะจัดส่งให้นะคะ3ผืนขึ้นไปบริการจัดส่งฟรีนะคะราคาผืนละ180 บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ3ผืนขึ้นไปนะคะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ